สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการวัดระดับตะกอนในบ่อตกตะกอนเพื่อปรับปริมาณตะกอนหมุนเวียนในระบบบำบัดน้ำเสียโรงควบคุมคุณภาพน้ำดินแดง ที่นี่คือบ่อตกตะกอนมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เมตร และมีความลึกอยู่ที่ ห้า เมตร ทำการตรวจเช็คตะกอนลอยในบ่อ ทำการตรวจเช็คการทำงานของชุดเฟืองและมอเตอร์ว่าทำงานปกติไม่มีเสียงดังและน้ำมันรั่วซึม ตรวจเช็คทิศทางของใบกวาดตะกอนในบ่อไม่ให้ตรงกับจุดที่เราวัดระดับตะกอน มาที่จุดกึ่งกลางของบ่อเพื่อทำการวัดระดับตะกอน ปริมาณระดับตะกอนสะสมที่วัดได้ สามสิบ เซนติเมตร เราควบคุมไว้ที่ ห้าสิบ เซนติเมตร ที่ขนาดของบ่อตกตะกอนลึก ห้า เมตร ทำการปรับวาล์วใบมีดไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตะกอนที่วัดได้ เพื่อให้ตะกอนหมุนเวียนในระบบบำบัด ขอบคุณที่รับชมครับ